ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยผมไปพักผ่อนหน่อยละกันครับไปเที่ยวมาที่ไทเกอร์พาร์ค
ฮัลโหลเฮ้ยกูเสียตังค์มาดูมึงนะเฮ้ย
อ้าวไอสัตว์ไปแล
ไอ้เหี้ย้
ว
ไอ้เหี้ยไม่มาต้อนรับแขกไอ้นรกเฮ้ยเฮ้ยพี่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 ครับพี่สนใจผมหน่อยพี่
เข้าไปดูเสือโดนเสือเมินเฉยเลยผมนึกว่าผมอยู่สวนสัตว์ต่อครับที่ไหนได้ฮะผมอยู่พอนแต่ผมเจอแก๊งหมาผมตกใจมากเลยทำไมมันเยอะขนาดนี้
มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมหมา หนึ่งสองสามสี่ห้า what the fuck หมาห้าตัว ก็ว่าอยู่เสียงหมาเห่าที่ไหน คนจะหลับจะนอน มาเป็นคอกเลยอะ
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับมันอยู่อย่างเงี้ยนานมากครับสงสัยน่าจะเป็นบั๊กทีนี้ผมมานั่งรับของที่สูตรครับด้วยการที่ผมเล่นแล็กมานานเนี่ยผมก็ไม่คิดหรอกครับผมจะเจอกลโกงสมัยยุค เก้าสิบ สมัยแบบดึกดำบรรพ์มากเลยฮะผมเจอ GM อยู่ในห้องของผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้กลโกงเนี่ยมันอาจจะใช้ได้กับผู้เล่นใหม่ครับแต่ผู้เล่นเก่าเห็นแล้วมันช่างน่าตลกสิ้นดี
ไอ้เหี้ยเจอ GM What
ทีนี้บางคนที่ไม่เคยเล่นหรือไม่เคยเจออาจจะงงครับว่ามันเป็นกลโกงยังไงแต่ถ้าใครดูไปเรื่อยๆจะเข้าใจเองครับซึ่งตอนนี้ผมก็แกล้งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จตีมึนไปเลย
Hello จี เอ็ม
ทุกคนลองสังเกตในข้อความดูครับผมมีคนชื่อ GM คาฟ้าจัสมินอยู่ในห้องจริงๆแต่ในห้องเนี่ยมีแค่ผมกับคนที่ชื่อว่า Uncle Bob ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะงงว่าเฮ้ย GM อาจจะหายตัวเข้ามาในห้องหรือเปล่าแต่ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยเวลาที่ GM มันพิมพ์เนี่ยมันจะมีชื่อไอ้คนชื่อ Uncle พิมพ์มาด้วย
ไหนวะ Uncle Bob มึงอยู่ไหนวะ
ตอนนี้ผมก็แกล้งตีมึนทำเป็นงงว่าเฮ้ยทำไม GM อยู่ที่นี่อ่ะ
I don't know also อ่ะ
ซึ่งมันก็บอกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันอันจริงๆมันนั่นแหละครับเป็นคนพิมพ์แต่บางคนอาจจะสงสัยว่ามันพิมพ์ยังไงเดี๋ยวดูต่อเลยครับ
Never tell anyone the what to you talking to you.
มันมีข้อความจาก GM บอกมาว่าอย่าบอกใครนะว่าเราคุยกันอยู่
Potato why is your Discord ไอ ดี นี่ เวท
ผมยังคงแกล้งตีมึนต่อครับอยากรู้ว่ามันจะมาไหมไหนแต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนครับไอ้ Uncle Bob เนี่ยพยายามฝาดหาดูก็เจอแล้วฮะมันอยู่ตรงนี้เองยืนพิมพ์เพลินเลยนะ
นี่ Uncle Bob
ผมน่าจะขี้เกียจคุยกับมันครับผมก็เลยแกล้งซิปไปหามันหน่อยว่ากูเห็นมึงนะอยากรู้ว่ามันจะตอบว่ายังไง
Hey I see you.
หลังจากที่มันเห็นข้อความผมเนี่ยมันก็ตอบกลับมาว่าเฮ้ยแอดมินอยู่ที่นี่เหรอบอกได้ว่าเนียนสุดๆ
Admin is here นี่
ทีนี้ผมจะบอกเฉลยให้ว่าทำไมมี GM อยู่ในห้องวิธีการมันก็ไม่ยากเลยครับผมแค่คุณต้องพิมพ์ยาวๆแล้วก็ space bar ครับคุณลองสังเกตดูว่าเวลาที่มี GM พิมพ์เนี่ยจะมี Uncle พิมพ์มาด้วยนั่นหมายความว่าไม่ได้มี GM มาเลยหรอกครับมันนั่นแหละครับปลอมเป็น GM
นี่
ผมแกล้งปลอมเป็น GM สวนมันอีกทีนึงเลยครับขอ ไอ ดี มาเลยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมรู้ว่ามันจะขอ ไอ ดี มันเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าผมรู้ครับมันก็เลยหนีไปเลย
เอ้า กำลังบอกกันเลยมีคาฟ้าสองอัน Bro why จี เอ็ม in my room tell me bro show me bro โอ้ไม่ต้องการคุยกับคุณโอ้โห จบ
มันบล็อกผมทิ้งไม่ให้ผมคุยอีกเลยฮะ มันก็คงรำคาญแหละไปหาเหยื่อรายใหม่ ทีนี้ผมจะมาสรุปวิธีการโกงเนี่ยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นคือว่าเวลาที่มันมีไอ uncle พิมพ์เนี่ย มันจะมี GM พิมพ์มาด้วย แต่ในห้องเนี่ยจะมีแค่ สอง คนนะครับ
อย่าไปหลงกลนะ ผมบอกเลยโดนหลอกหลายคนแล้วนะ
ทุกเวลาหนึ่งทุ่มและหนึ่งทุ่มครึ่งครับจะมีกิจกรรมมิดการ์ดครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยน่าจะมีแค่ ยี่สิบห้า คนนะถ้าผมจำไม่ผิด
เรซซิ่ง
แต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งร้อย คนแล้วครับ เท่ากับ ห้าสิบ vs ห้าสิบก็รอลงเลยครับผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีคนโหดๆสักสองสามคนก็คือแทบจะปิดประตูบ้านเลยครับ
ผม ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรากดแบบปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะโกงเข้าไปใหญ่ครับ เหมือนแบบคนโซโล่มากันทั่วไปแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมาแบบปาร์ตี้ครบ full อัลบั้มก็ต้องปิดประตูบ้านเหมือนเดิมทุกคนดูว่าการโดนปิดประตูบ้านเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกดแยกมานะครับแต่ก็มาเจอเพื่อนๆที่อยู่ในตี้เดียวกัน
เอาล่ะครับ ผมอยู่กับฝั่งไหนเอ่ยเยโดผมอยู่กับฝั่งกิวตัวเองว่ะ A G A B ขึ้น บัฟพร้อม ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปล่าฆ่าฟันกันแล้วห้าสิบคนเวทห้าสิบกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ไปลุย
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นใครแต่ฝั่งผมเนี่ยพร้อมรบสุดๆ
ขออนุญาตเอาแต่ตัวบางๆนะครับ ขออนุญาตเลยนะ พระแบบนี้ผมขอเลยละกัน ขอเลยละกัน
ผมเข้าไปจนถึงหน้าบ้านแต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับเพราะโดนหลาย damage เกินเลยต้องหนีออกมาไปเก็บทีละตัวข้างนอก
ปับ ปับ ไปหนึ่งดอก เจอ hunter ปับ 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 แตก ไอ้นี่ติดแข็ง ปับ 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 แตก
ความโกงมันอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมครับความโกงอยู่ที่ว่าฝั่งเราเนี่ยมันมีวิสาสตอมมี่สองคนและถ้าอีกฝั่งเนี่ยไม่มี
ครับ
land หรือกลาง land ไม่ออกเนี่ยออกมาก็ล้มแผ่ล้มแผ่รัวๆครับยิ่งกว่า guild war อีกจนในที่สุดเราก็ชนะครับซึ่งผู้ชนะเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี กระดอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แลก adamantine สิบอัน
จบเกมนะครับผม
ในกิจกรรมนี้จบเนี่ยทุกๆวันจันทร์เนี่ยผมจะไปลงหอคอยร้อยชั้นแล้วก็ลง อี ที กันครับเรานัดลงหอคอยกันหนึ่งทุ่มครึ่งครับแต่ตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วครับขาดอีกสองคนระหว่างรอผมก็เลยทำแบบสอบถามรอครับเป็นแบบสอบถามทางเซิร์ฟเวอร์ครับเขาสอบถามเราว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงอะไรใหม่ไหมเหมือนเป็นการสอบถามว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงคุณสมบัติอะไรบ้างซึ่งเขามีให้กรอกถึงสี่คุณสมบัติเลยตั้งแต่สัตว์ common สัตว์ rare สัตว์ epic และก็สัตว์ legend เลยฮะผมกรอกตามหลักความเป็นจริงเลยครับไม่ได้ดูโอเวอร์จนเกินไปบอกเลยว่าใช้งานได้แน่นอน
ไอเดียดีจัดอะเช็ค เช็คก่อนส่งการบ้าน
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเรากรอกแล้วทีมงานเขาเห็นว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมีความเป็นไปได้เราจะได้สัตว์
ครับ
epic ตัวที่เรา create เนี่ยมาเป็นของเราเลยฮะการที่เรากรอกเนี่ยเขาก็มีของแจกเป็นคูณสองร้อยนะครับสำหรับการกรอกข้อมูลพอผมกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยปรากฏว่าหอคอยล่มครับไม่ได้ลงครับ
ซึ่ง มูล
เอ็น พี ซี หายผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรครับกะว่าจะไปเวลซูเปอร์โนวิดครับแต่ skill มันเยอะจัดเลยครับไม่รู้จะทำอะไรผมเลยกะไปเวลที่เต่าเลยครับเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นมอนอ่อนๆในแรมโนวิดผมน่าจะเก็บได้ครับไม่ได้เล่นสายเวทนะครับผมกะจะเล่นสายเมมแต่พอผมไปถึงชั้นสองผมก็พบว่าไม่มีคนเลยครับไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมดมันนึกขึ้นได้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาปรับระบบใหม่ครับถ้าคนไม่มี
ดี
วี ไอ พี ยืนดูดเนี่ยไม่ได้ครับเพราะว่าเขากันโนวิดไปนั่งดูดเก็บของ ผมพูดที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับกะจะไปเก็บเวลโดนเต่าโคบอลตายน่าจะไม่ไหวว่ะผมเลยคิดว่านั่ง up skill ที่เมืองดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยฮะแต่ผมไม่รู้จะ up อะไรครับ skill แม่งเยอะไปหมด
พ่อค้าเมมสิบอูมันอยากอัพไปหมดเลยว่ะ
ผมจึงสอบถามพี่ๆในกิลด์ว่าไอ้ซูเปอร์โนวิดเนี่ยเขาอัพอะไรกันบ้างครับจะเล่นสายเมมผมอัพอย่างดีเลยครับแต่ลืมไปว่าไม่มีอาวุธ
ไอ้อัพ skill เรียบร้อยใส่ขวานไม่มีเฮีย หาอาวุธที่จะใช้ได้หน่อยดิในตัวกูมีอะไรมั่งเฮียมีแต่มีดบวกแปดแดงๆ
ผมได้อาวุธแล้วฮะอยากจะไปลองเมมดูสักหน่อยที่แมกมาครับเข้า warp ไปเลยครับเซิร์ฟหลุดนี่นะครับเหตุผลที่ทำให้หอคอยปิดคือตอนนี้เซิร์ฟมันมีปัญหาเป็นอะไรไม่รู้ครับ disconnect บ่อยมากผมกำลังเดินทางไปครับผมเจอมัสลิง
อุ้ย โดนกู เฮ้ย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 เอาอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
เออผมลืมบอกไปว่าเมมเซิร์ฟเนี่ยครับเป็นเมมหมู่และลดการใช้ตังค์ครับจาก หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งร้อย บาท
กูเอาที่นี่ก่อนเลย มา พอเป็นไปได้ไหมพอจะมีภาพว่าเอามาต่อยอ่ะ นี่ยังไม่ up stat นะ ถ้า up stat นี่จะขนาดไหนอ่ะคิดเอา
ผมคิดว่ามันพอจะเป็นไปได้ครับผมไม่รอช้า up status เลย
จัดไปก่อน เอ จี บวก สี่สิบเก้า buff เอช พี ดี ร้อยแปดสิบแล้วไหนกินยาก่อน ปับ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 ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยตัวประมาณหนึ่งพันบาท
ผมว่าถ้าเวลทีละตัวเนี่ยมันจะไม่คุ้มครับมันจะเสียตังค์เยอะเราต้องลากมาเยอะๆเลยแต่ตอนนี้ผมขอ test ดูก่อน
บับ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 ตัวนี้ประมาณเกือบ สองพัน บาทรวมแล้วเบ็ดเสร็จสองตัวผมเมมไปเกือบหมื่น ปับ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 แล้วมึงลากรวมมาเลยมามึงกับกูอะ เริ่มมีภาพปะ ปับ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 
ดูจากสายตาตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่แย่สักเท่าไหร่ครับผมคิดว่าต้องลากให้เยอะกว่านี้ครับเพื่อประหยัดงบ
ลากแบบรัวๆเลยแล้วเมม
เรียบร้อยครับผมแตกไม่แตกสิแปลกเลือดไม่มีอยู่ สองพัน
แสดงว่ามือเรายังเร็วไม่พอนี่ถ้ามีขวานนะจบอะผมบอกเลยนะจบ
ด้วยความขี้เกียจเดินครับผมไม่รอช้าครับซื้อโทเค็นเด้งเกิดมาตั้งหลักใหม่
ตั้งหลักก่อน ขออนุญาตรอขวานถ้ามีขวานมันตายแล้วแย่ผมบอกเลยปับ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 
ผมคิดว่าถ้า damage เรามีพอนิดนึงเนี่ยจบได้แน่นอนครับและไม่รอช้านะครับผมไปดึงขวานบวกเจ็ดมาเลยแต่ผมยังไม่รู้ว่าจะใส่คัดอะไรครับถ้าใส่คัดแดงๆจะดีไหมก็กลัว damage ไม่พอครับแต่ถ้าใส่ damage ก็กลัวจะเปลืองปั๊มอีกตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
เฮ้ยประมาณเก้าร้อยบาทตัวหนึ่งโหเฮียพี่เอ้ยพี่ไม่ได้ดูตัวละครผมเลยพี่ชาย แล้วผมแทงสวน
ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไม่ไหวครับแต่ผมก็อยากลองอีกครั้งหนึ่งนี่ขนาดผมกดไปกันไฟนะครับยังไม่รอด
ผมรู้แล้วขาดอะไรขาดปาร์ตี้ไงพโรปาร์ตี้ปาร์ตี้เราจะได้ buff เพิ่มตีแรงไงทุกคนชวนก่อนเนี่ย buff เพิ่มตีแบบไส้แตกอ่ะเนี่ยมาแล้วเมื่อกี้ผมยังไม่เอาจริงเว้ยผมเอาจริงแล้วเอากองแค่นี้พอน่าจะไหวไป เฮ้ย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  เฮ้ยไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย เนี่ย ดูดิ ปับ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  กูโดนอะไรตายวะ
มันไวมากครับไวจนผมมองไม่เห็นเลยว่าผมโดนอะไรตายผมเด้งเกิดอีกครั้งหนึ่ง
จบแล้วทุกคน ชีวิตสุดท้าย
ผมสามารถได้เกิดได้อีกแค่ครั้งเดียวเพราะว่าพอยผมหมดแล้วถ้าตายเนี่ยผมกลับเมืองแล้วรอบนี้
ตังหายไปประมาณ เมื่อกี้ผมเอามาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้อะแต่ก็หายไปเยอะแล้ว <laughs> ผมว่ามันโดนม้าตายว่ะผมพอจะแบบสืบได้แล้ว ว่าไม่ได้โดนม้าตายแล้วโดนพวกมันเนี่ยแหละตบตาย เย้ยกลับมาตั้งหลักก่อน
มันมีหลายอย่างที่ผมขาดด้วยครับผมแต่คิดว่าถ้าเป็นอาชีพอื่นเนี่ยไม่น่าจะตายครับแต่ด้วยที่ว่า base เอช พี ของซูเปอร์โนวิดเนี่ยมันน้อยบวกกันธาตุของผมเนี่ยไม่มีด้วยครับผมขี้เกียจกดกันไฟและก็เลยสั่งเสื้อไฟมาจากน้องโยโย่ครับเป็นเสื้อ Gathering Card พาสนา
เรียบร้อยแล้วพร้อมผมลุยไงพร้อมลุยไง และผมพร้อมลุยไง
ผมพยายามลากเสื้อใส่ตอนแรกผมคิดว่าผมบั๊กครับแต่ที่ไหนได้ฮะมันใส่ได้ทุกอาชีพยกเว้นโนวิด
เอาละผมโดนไอโยโย่เล่นแล้วไอโยมึงเข้ามาที่ล็อกเกอร์โดดเลยล็อกเกอร์ห้องสองมึงเข้ามานี่เลยไอ้ต้องดึงคอเสื้อมาแล้วเออไปต่อไงวะชีวิตนี้มึงเอาเสื้ออะไรมาเนี่ยเหี้ยโครงกลางแมกมากูสรุปกูต้องไปดึงไอ้พาสนาในตลาดใช่ไหมไอโยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ผมติดต่อซื้อขายกันอย่างดีเลยครับสรุปแม่งผมโดนหลอกขายไอ้เปรตมันเอาเสื้อ Gathering มาให้ผมใส่ซึ่งผมใส่ไม่ได้
โปเตโต้ห้า เฮ้ย โย โย big fan
วันนั้นผมก็เลยไม่ได้เก็บเลเวลโนวิดเลยครับผมสะสมประดำมากะว่าจะมาตีบวกแต่ได้มาเจอ เอฟ ซี อยู่ในห้องตีบวกครับคุยกันยาวเลยทีนี้ซึ่งผมไม่รู้เขามาจากประเทศอะไรครับแต่ดูทรงแล้วเหมือนคนไทยเลย
เอ้าคนไทยนี่ แล้ว แล้วไม่พิมพ์แล้วไม่พิมพ์ไทยพิมพ์ไทยไม่ได้ทำไม โปกโปกตึกตึกเทียมีคนใช้หลักสูตร ดู บวกสิบ บวกสิบโซตัฟ ในระหว่างที่เพื่อนเขากำลังคุยกันเนี่ย ผมก็ตีแบบตีเผลออะ
ผมกำลังจะลงหอคอยครับช่วงนี้และผมไม่มีอะไรทำครับก็เลยสั่งโซตัฟมาตีบวกรอ
โป๊ก โป๊ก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 ตึกตึก ตียี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อน เดี๋ยว เทแป๊บขออีกทีนึง วิธีเพิ่มมูลค่าแต่คนเยอะว่ะช่างคนเยอะแล้วรู้สึกว่าตียากว่ะ ย้ายเมืองก่อนนะครับทุกคน โป๊กโป๊ก ตึกตึกจัดไปบวกแปดแล้วก็สองคลิก earn pay to earn มาแล้วลูปติดมาแล้ว เจ็ด แปด เฮ้ยโซโลตาฟมันมันตียากตีเย็นอย่างงี้วะยังไม่เคยขึ้นบวกแปดเลยวะที่โซโลตาฟเนี่ย
ตอนนี้อดัมผมหมดแล้วครับผมและเพื่อนก็เรียกลงหอคอยแล้วพักหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าดวงผมตกมากเลยผมไม่รู้จะเอาที่พึ่งทางใจอะไรไปครับผมก็เลยพกใบสี่แฉกไปเป็นใบนำโชคพกไปลงหอคอยด้วยนะครับเผื่อได้อดัมเยอะซึ่งหอที่เราลงก็คือหอ ที โอ ที ครับมันจะสุ่มการได้อดัม
กูพร้อม
อันนี้โดนแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนความยาก
เต้นบากีนะเต้นบากีนะ
ชั้นสี่นะชั้นสี่
ดูก่อนนะว่าตัวหายไหมเช้งเช้งไอ้นั่น
ไหนครับยังไม่เห็นเข้ามาแล้วเริ่มเลยครับช้ากัน
เริ่มเลยเริ่มเลยกองยูเลเวลสี่
เพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนระดับก่อนเปลี่ยนระดับก่อนใจเย็น
ชั้นสี่
difficult
สี่อ่ะเก้าเก้าเลเวลสี่
อ่าเปลี่ยนแล้ว let's go กด let's go
ไป
ถอยไว้นะ
ใครเอายาแดงมาเผื่อกูบ้างวะขอสองคน
โอ้โหเฮียเบิร์ดซีว่าวอ่ะ
โยนโยนโยน
เฮีย
อยากเดินมันก็โยน
เย็ดแม่
อ๋อข้อที่เราลงทุกวันนี้ก็เหมือนสนามมวยครับไม่รู้จะทำอะไรกันก็ชกกันเองภายในตี้
ไอ้เหี้ยด็อกนิดเอเคสี่เจ็ดมันตั้งมาโกอีกแล้วตัด
อยู่ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยที่ตั้งมาโกสี่สิบชั้นแรกนี่
โอ้โห
เดิมเลยนะมึงอ่ะ
ดีนะยังแค่ยังแค่
ไอ้เหี้ยคู่เดิมเลยเหี้ยข้างบนน่ะผัวเมียทะเลาะกันอีก
คนที่ตั้งมาโกถึงชั้นสี่สิบโอเคกูตั้งเสร็จแล้วอะ
อมหมออมปั๊มเหรอ
เหี้ยตั้งมาโกสี่สิบชั้นน่ะไอ้สัตว์แล้วก่อนหน้านั้นมันคืออะไร
เขาแค่เปิดมันต้อง run แอดมินใหม่เราจะแท็กมัน auto boost แล้วมันไม่ run
โอ้แล้วไม่ใช่เปิดเอ็กกันนุ่ม
ปิด auto boost ด้วยดิ
ไม่ปิด
ไม่แต่พี่ที่มึงว่าเวทมนต์มีจริงเปล่าวะเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ล่างลงมาล่างลงมาล่างลงมา
คุณใส่มนต์ดำมีจริงบอกว่า
ว่าเริ่มแปลกๆนะ
ที่เล่นของนี่มีจริงไหม
เฮียพี่ดีไม่ตอบเรื่องนี้
ไม่หมดเหรอฮัลโหล
เฮียมึงกำลังช่างใจมึงไม่ปฏิเสธหรอวะเพื่อนว่าเวทมนต์แม่งมีอยู่จริงและแก๊งควายธนูว่ามีจริงไหมที่คนไทยมันเสกขึ้นมาได้อะ
ขออนุญาตไม่ตอบคำถามซื่อบื้อซื่อบื้อ
เลือดตอบด้วย
กูอยากที่กูอยากอธิบายสัมผัสไม่จบเลยนะ
ไอ้ก็ลองอยู่อ่ะแต่เมื่อกี้มันมีคนไม้แดงกู
เขาบอกวันนั้นว่าใครมาฟังในไลฟ์เนี่ยได้ความรู้เต็มๆครับเป็นเรื่องเป็นตู่เป็นตะ
หวานนะบวกที่เอ็ด
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
และช่วงที่เราลงเนี่ยครับเราลืมดูเวลาครับแล้วเราลงช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครับเพราะว่าเซิร์ฟมันจะ reset ทุกๆเที่ยงคืนสามนาที
เฮ้ย
ค้างค้าง
อ๋อ
ค้างค้าง
สามนาทีสามนาทีใจเย็นใจเย็น
เวลาไป
โอ้น้อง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 กำลังงุ่ม
แล้วใครแล้วใครไม่ได้กดยาเด้งเลือดมึงเอ้ยลาก่อน
บอกเลย
ทำไมคัมภีร์ถึงบอกว่าพระจันทร์ถูกผ่าครึ่งแล้วกลับมาประกบเหมือนเดิมอันนี้เรื่องจริงไหม
ก็ถ้าในคัมภีร์ก็ต้องเป็นเรื่องจริงถ้าเขาเชื่อนะ
ชั้นหก
ไม่ในคัมภีร์ในคัมภีร์ศาสนาอิสลามเป็นเหรออันเนี้ย
ไม่แน่ใจไม่มั่นใจข้อมูลเท่าไหร่ต้องไปเปิด
นี่เป็นเรื่องแรกที่มึงพูดว่าไม่มั่นใจในข้อมูลนะกูคุยกับมึงมาสองชั่วโมงสามชั่วโมง
แล้วแล้วคนอินเดียแล้วคนอินเดียที่เอากล้วยแทงแทงคนน่ะจริงปะเคยเคยเคยดูหนังปะ
อะไรนะ
คนอินเดียที่เอากล้วยยิงเอากล้วยแบบแทงแทงคนได้อ่ะเอามือปัดกระสุนอะไรพวกนั้นอ่ะ
อาจจะมีอยู่จริงนะ
มากดมากดมากดก่อนมากดก่อน
ผมเคยเห็นอยู่พี่ดำ
ผมแป๊บ
กูได้
กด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 
กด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 
เฮียสอง
พี่ทามผมเคยเห็นอยู่
เคยเคยเห็นเลยเหรอมันเป็นศาสตร์ใช่ปะอันนี้มันเป็นศาสตร์ใช่ไหม
ตาเลยเออเคยเห็นกับตาเลยอันนี้เรื่องจริงตอนเมื่อก่อนอ่ะตอนผมยังเด็กอ่ะผมเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนภาคใต้ไงมันอยู่ใกล้กับมาเลไงพี่ทามแล้วคนอินเดียเยอะ
เป็นถูกเป็นตายใช่เลย เอาไงมันมันมันเอากล้วยแทงหรือมันเอากล้วยปาดอ่ะ
แบบมันเจอคนร้ายบุกมันอย่างมันหยิบกล้วยมาปาด
กูกำลังจะเล่าไอ้
มึงมันมึงมันเอากล้วยมาแทง
เจอแบบไหนเออเจอแบบไหน
เจอเจอแบบกระโดดลงมาสุดแล้วก็กล้วยมา
ไปเรื่อยที่เมียกูมาตามก็ไม่ใช่เรื่องแค่นั้นแหละ
คือตอน ตอนนั้นมันคือตอนเย็นไม่ตอนกูกลับบ้านไปอ่ะ
เอาว่า
แล้วกูเฮียกูเล่าไม่ได้อะไรแบบ ตัวตัวเยอะ
ฟังรู้เรื่อง
ตัวโทษโทษโทษไว้วันหลังแล้วกันกูค่อยเล่าใหม่วันนี้ไม่ไหวจริงวะ
แล้วแล้วมันปอกกล้วยก่อนไหมหรือมันปาดทั้งเปลือกเลย
มันยัดตั้งหวีอะเฮียพอเลยเฮียไม่ไหวแล้ววันนี้หลุดเกิน
ล่างมาล่างมาล่างมา
เพราะว่าใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยครับสาระไม่มีเลยฮะมีแต่สาหร่ายแต่ว่าถ้าคนดูตอนนี้ครับผมได้อดัมเยอะมากครับลองสังเกตดู
ไม่ได้มาสี่ห้าจานแล้ว
ผมกดชั้นไหนเนี่ยก็มีแต่อดัมขึ้นครับเป็นวันที่ดวงดีมากเลย
อู้แดม โอ้โหผมได้อีกแล้วไงครับทุกคน อือ
เห็นเขาว่าการคำนวณเนี่ยมันอยู่ที่การปรับเลเวลครับถ้าเลเวลสี่เนี่ยมันก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้
คนแรกจะได้ของดี
ผมได้แบบรัวๆเลยครับผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยผมน่าจะเยอะสุดในตี้เลยตั้งแต่ผมเคยลงมา
โอ้โหแล้วผมมาอีกแล้วไงคนดูเชี่ย แนะนำเลยนะเว้ย
บอกเลยครับนาทีนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับไปตามหากันให้ควักเลยครับใบสี่แฉกผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมครับแต่ผมได้เยอะมากๆฮะผมเพิ่งได้ชั้นเมื่อกี้มาแปดสิบสี่ชั้นนี้ได้อีกแล้วครับแปดสิบเจ็ดข้ามไปชั้นตัดไปไม่ได้ชั้นต่อไปได้อีกแล้วครับเก้าสิบสาม
กูมา กูมาแล้วกูมา นะโมนะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ผมลงจนเวลาหมดแล้วครับคิดว่าชั้นนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วและผมก็ได้อีกแล้วครับหนึ่งร้อยห้า
แม่ชั้นร้อยห้าร้อย
หนึ่งพันสิบสี่ เชี่ย สิบห้า โอ้ ชิดหมู จดเลยเว้ย
ก็มันเกี่ยวไหมครับแต่รอบหน้าเนี่ยผมเอาไปอีกแน่นอนไม่พลาดเดี๋ยวทริปหน้ามีตีบวกคลิปนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน